สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตาม ผลออกนะครับวันที่ 22 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกแล้วสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก็วันนี้ถือว่าแนวทางของผมก็ เหมือนฮานอยเลยนะครับฮานอยก็หลุดเยอะวันนี้นะครับสำหรับแนวทาง ลาวทีวีนะครับผลออก 97717 นะครับ จุดบินก็มี 1 กับ 9 แต่ว่ามันไม่มีตัวประกบเนาะนะครับเลขเด่นหลุดนะครับ ขอไปครับไม่หลุดเนาะหลุดตัวที่ผมเน้น 9 เข้าวิ่งหนึ่งเดียวนะครับ 9 เข้าวิ่ง กับตัวเจาะไม่เข้าเนาะใกล้เคียงสุดก็คือ 81นะมันออก 17 นะครับ เน้นแนวทางส่วนใหญ่ ลาวทีวีลาว HD ตัวนี้ช่วงนี้แนวทางลาวนะครับก็ติดเลขเบิ้ลกันเยอะ นะครับ ก็พยายาม จับเลขเบิ้ลให้นะครับ เรามาดู ลาว HD นะครับลาว HD ออก 49067 นะครับ49067 วันนี้ มันแยก 6 กับ 9 เนาะไม่มีตัวแทรกนะครับผมให้ 62 ไม่แทรกวันนี้ แต่มันไปมาตัวแทนมัน 2 กับ 7 นะ ก็ถือว่าใครนำแนวทาง ไปดูชุดวินเนาะชุดวินก็ มี 9 มี 6 เนาะมี 9 มี 6 ก็ไม่มีตัวประกบส่วนใครนำ6 กับ 9 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะนะครับ6 9 เจาะให้62 ออก 67 61 65 69 นะครับข้าม 67 กับ 68 ไป ก็ออก 67 ก็ถือเข้าวิ่งโลดสำหรับลาว HD นะครับส่วนลาวสตาร์ ลาวสตาร์มันเคยเอาของ HD มาออกเนาะ วันนี้หนีกันหมดเลยได้69เหมือนกันก็หนีกันหมดเลย ครับเป็นไหมครับ ก็ออกใกล้เคียงออกเบียดกันนะครับ วันนี้ผม <coughs> จับให้ที่4334เนาะเข้า วันนี้ออก53ก็ยังไม่ทิ้ง3ทิ้ง4แต่ว่าแยกมาบนมาล่าง นะครับจุดวินก็ไม่ติดเลข1ก็คือ1ตัวเดียว ครับ1ตัวเดียว ออก41ให้61ออก41ครับก็ถือว่าแนวทางลาวสตาร์หลุดเนาะนะครับตอนนี้เดินเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหลุดอยู่นะสำหรับแนวทางนะครับ ก็มันก็ยังไม่คงที่เนาะนะครับ สำหรับเลขวิ่งโลดนะครับ กับแนวทางในหลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับว่าช่วงนี้ก็ถือว่าแนวทาง วันนี้ทั้งวันเลยนะครับวันนี้วันที่22เนาะทั้งวันเลยนะครับ ทั้ง ฮานอยนะครับทั้งลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยพิเศษปกวีนะครับเหมือนกันหมดเลยวันนี้นะครับแนวทางนะครับ ก็ถือว่าหลุดเยอะวันนี้ ก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเพราะเราไม่ทราบหรอกว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็นำมาวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ครับเรามาดูลาวทีวีวันนี้นะครับลาวทีวีวันนี้ก็ ชุดวินนะครับ <coughs> วันนี้ผมให้ที่78012นะครับ78012ก็ได้ตัวเดิมนะครับผมเน้นให้ที่เลข8ตัวเดิม มันจะออกย้อนหลังหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่เนาะนะครับ ฉะนั้นเลขเด่น วันนี้ผมก็จับให้2ตัว ครับเลขเด่นก็คือ7กับ8เขาจะเอา7ไว้หรือเปล่านะครับ7มันออกเป็น7717ก็ไม่แน่เนาะนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ที่เลข8นะครับก็เจาะให้ชุดเดียวก็คือ เน้นให้ชุดเดียวนะครับก็คือ8008 กับ8008ส่วนอีก2ตัวก็จะเป็น81แล้วก็82 3ตัวผมจับให้ที่408หรือ480ก็ได้นะครับแล้วก็ ชุดหนึ่งนะครับ088ครับสำหรับแนวทางลาวทีวีเนาะ ถ้าท่านอยากเพิ่มเติมก็จับเลขเด่นกับตัวเน้นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวเพิ่มไปก็เป็น70นะครับ ชุดวินตามนี้นะครับใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่เลข8ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้ชุดวิน46 012เลขเด่นผมให้ที่4กับ6นะครับเลขเด่น4กับ6ขอเจาะให้ เน้นๆชุดเดียวก็คือ4004ครับว่าจับเลขเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ60นะครับ ส่วนตัวรองนะครับก็เป็น41แล้วก็42 3ตัวผมจับให้ที่640แล้วก็4 4 0นะครับ HD ผมเน้นในที่เลข4นะครับใครชอบเลข6จับที่เลข6นะครับก็จับในชุดวินเลยนะครับ ถ้าเป็นชุดวินก็40 41 42 46นะครับถ้าท่านเล่น4ถ้าเล่น6ก็64 60 61 62นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวินนะครับ 56 380 เลขเด่นผมให้ที่5กับ6กับเน้นในที่เลข6นะครับก็เน้นในที่63 63หรือ36ก็ได้นะครับ ส่วน <coughs> จุดรองก็68 65 3ตัวนะครับ563แล้วก็680 80อยู่ในชุดวินนะครับเป็นตัวประกบนะครับ ก็ตามนี้นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 23 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ